สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมาดูเลขนำโชคในวันที่ 16 สิงหาคมกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าคนตุลเนี่ยโอกาสในการได้โชคในวันนี้นะคะ เรียกว่ามีโอกาสน้อยนะ เพราะว่าดวงดาวที่อยู่ในจักรราศีเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ทำมุมถึงในลักษณะของคำว่ามีโชคได้โชคได้เงินร่ำรวยอู้ฟู่ในวันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าแทงเยอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะมีความพยายามและกระตือรือร้นหาข้อมูลหาเลขเด็ดเรียกว่าอาจจะแทงเต็มหน้ากระดาษ A4 เลยนะ โอกาสในการถูกเนี่ยก็เรียกว่าลดน้อยลงเพราะมันจะต้องไปบวกกับต้นทุนนั่นเองนะคะ อย่าแทงมาก จะให้มาก่อนเลขหนึ่งนะคะ ก็คือเลข 9 ชีต้ามองว่างวดนี้น่าจะออกเลข 9 นะคะ สาเหตุเพราะว่าเลข 9 หรือดาวเกตเนี่ยค่ะ ท่านเพิ่งจะโคจรยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ แล้วดาวที่กำลังแบบย้ายเข้าหรือย้ายออกเขาจะมีกำลังมากๆค่ะรวมถึงในวันที่หวยออกเนี่ยนะคะ เลข 9 เนี่ยก็มีดาวจันทร์มากระตุ้น ท่านได้ตำแหน่งมหาอุด ท่านได้ตำแหน่งวรโคตเลยมองว่าเลข 9 เนี่ยนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น แต่ทีเนี้ยเลข 9 กับเลขอะไรล่ะ เดี๋ยวกำลังจะบอกนะคะว่ารูปดวงตัวอย่างที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปดวงนะคะที่เกิดขึ้นในวันที่ 15 และ 16 เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะเอาเลขนะในวันที่คุณเจอในวันที่ 15 และ 16 เนี่ยค่ะมาบวกกับเลข 9 นะคะ หรือมันเป็นเลขที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ มันจะเป็นเลขที่สัมพันธ์กับเรื่องของการเงินของคุณในวันนั้น ก็คือคุณมีโอกาสถูกจากเลขที่กำลังจะบอกนี่เองนะคะ แต่ว่าเลขใครเลขมันนะคะ อยู่ในพื้นดวงชะตา อยู่ในจังหวะชีวิตของแต่ละคนนั่นเอง ทีนี้มองว่านะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปตกคำว่ามรณะ ดังนั้นนะคะ เงินของคุณในวันที่ 15 และ 16 เนี่ยสัมพันธ์กับภพมรณะแน่นอนนะคะ ซึ่งมีดาวพฤหัสและมฤตยูลอยอยู่นะคะ เลยมองว่า เอ๊ะ มันจะเป็นเงินที่คุณอาจจะได้โชคจากเพื่อน จากญาติ หรือกลุ่มคนสังคม ที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้มีความรู้แบบเชิงลึกอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติคุณที่เป็นคุณหมอ ที่เป็นอาจารย์ ที่เป็นเกจิ อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นะคะ คุณไม่ได้เจอเขามานานแล้ว แล้วอยู่ดีวันที่ 15 หรือ 16 คุณนะคะ มีโอกาสได้ข่าวจากคนกลุ่มนี้ที่ไม่ได้เจอมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขาเคยเหมือนมีอิทธิพลกันกับคุณในอดีตนะคะ เช่นคุณอาจจะเคยแบบสนิทชิดเชื้อนะคะ ไปมาหาสู่กันมาแล้วเคยมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันมาค่ะ คือเหมือนแบบเคยพึ่งพากันมาในอดีต เพราะว่าเลข 5 เจอเลข 3 เป็นดาวคู่สมพลนะคะ มันเหมือนว่าต่างคนต่างมีผลตอบแทนอะไรบางอย่าง แล้วเราแบบหายกันไป แล้วอยู่ดีมาวันเนี้ย คือวันที่ 15 และ 16 คุณบังเอิญได้ทราบข่าวคนนี้กลุ่มนี้นะคะ เข้ามาแบบบังเอิญ เพราะว่ามรณะไปอยู่ในจุดลาภะนะคะ บังเอิญรู้ บังเอิญเห็น บังเอิญเจอนะคะ แล้วทราบข่าวว่าเขามีความรู้สึกกังวลใจ ในเรื่องอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องโปรเจกต์ที่เขากำลังจะทำ นะคะ หรือเขาไปสัมพันธ์เรื่องของแบบว่าความทุกข์ความเสียหายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน อาจจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวหรือความทุกข์ชาวบ้านอ่ะมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เขามีเรื่องทุกข์ใจอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่ทุกข์ของเขานะจะเป็นทุกข์ของคนอื่น แล้วเราทราบข่าวมาว่าเขามีเรื่องกังวลในเรื่องนี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยกำลังจะทำอะไรบางอย่างนะคะ การทำของเขาค่ะก็อาจจะเป็นแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบบเป็นตัว เป็นต้นเป็นประธาน เป็นหัวหน้า เป็นคนดำเนินการนะคะ ในเรื่องที่อาจจะเป็นการบอกบุญก็ได้นะคะ หรือเป็นการแบบช่วยเหลือในสิ่งหรือโปรเจกต์ที่เขากำลังทำเนี่ยเรื่องทุกข์ชาวบ้านหรือทุกข์อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็เลย เข้ามาทำเข้ามารับผิดชอบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการบอกบุญก็ได้นะคะ บอกบุญออกไปนะคะ ให้มาช่วยเหลือในโปรเจกต์หรือในสิ่งที่คนนี้เขากำลังจะทำนะคะ คุณก็เลยอาจจะแบบได้รับการบอกบุญนั้นมานะคะทราบข่าวมาจากเพื่อนคุณ ทราบข่าวมาจากแบบโลกโซเชียล หรือว่าเขาอาจจะทักหรือติดต่อมาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้เราอาจจะร่วมบุญนะคะหรือมาระดมปัจจัย มาคอยแบบว่าช่วยเหลือในสิ่งที่เขากำลังจะเหมือนเริ่มทำเป็นต้นเป็นประธานตรงเนี้ยอะถ้าคุณได้ทราบข่าวคนคนนี้ที่มีในลักษณะแบบนี้และกำลังจะทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ลองดูตัวเลขอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขากำลังจะทำอาจจะเป็น สมมติว่าเขากำลังจะบูรณะศาลาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะจะเป็นเลขจากศาลาหรืออาจจะเป็นเรื่องของเลขของยอดร่วมบุญหรือทรัพย์สินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนนี้นะคะในวันที่15และ16ก็อาจจะพ่วงเลข9ไปอีกตัวนึงนะคะแล้วก็หาเลขเด็ดอีกตัวนึงมาสัมพันธ์ดูนะคะก็มองว่าจะเป็นโชคของคุณนั่นเองนะคะเลขที่เป็นข้างเคียงแล้วกันนะคะที่บอกว่าเลขอะไรก็ตามนะคะที่เขาแบบอยู่ในช่วงกำลังย้ายราศีจะค่อนข้างมีอิทธิพลนอกจากเลข9แล้วเนี่ยก็จะมีเลข1หรือดาวอาทิตย์นะคะท่านจะย้ายราศีในวันที่17สิงหาคมนะจะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีคือย้ายกลับบ้านมาแบบได้ตำแหน่งเข้มแข็งค่ะจริงๆเลข1ก็น่าสนใจแต่บังเอิญว่าในช่วงเวลาที่หวยออกอะค่ะดาวจันทร์ท่านไม่ได้แบบทำมุมถึงอะค่ะเหมือนเด่นอะแต่ว่าสปอตไลท์ยังส่องไปไม่ถึงนะคะก็เลยแบบเป็นแบบ question mark ไว้แล้วกันนะคะว่าอาจจะมีโอกาสนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะ ส่วนดาวศุกร์เลข6เนี่ยนะคะท่านจะได้วรโคตรวรโคตรก็เป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะซึ่ง ในวันที่หวยออกอะดาววรโคตรมีแค่2ดวงก็คือเลข9ดาวเกตกับเลข6นะคะแต่ว่าเลข9เขาจะเข้มแข็งกว่าเพราะว่าเขาได้แบบทั้งจันทร์กระตุ้นทั้งตำแหน่งมหาอุดทั้งดาวที่เพิ่งย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนได้สายสะพายเยอะกว่าในขณะที่ดาวศุกร์เนี่ยหรือเลข6เนี่ยนะคะก็ได้แค่วรโคตรแล้วเจอดาวคู่ศัตรูนะคะก็เลยขอ question mark ไว้ก่อนแล้วกันนะคะเลขที่เหลือนะคุณก็อาจจะเอาไปลองวิเคราะห์ดูนะคะว่า15 16คุณเจออะไรในลักษณะนี้บ้างนะคะแล้วถูกกันหรือเปล่านะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชคใน EP นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ